วันนี้นะคะจอยมีผลงานตายางนะคะด้าม S830 มาให้ลูกค้าได้ชมกัน ลูกค้านะคะสั่งมาพร้อมกับตัวน้ำหมึกนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นการอบยางนะคะในเครื่องทำตายาง 10 หลอดนะคะ จอยอบยางสักประมาณ 2-3 รอบนะคะ ให้ยางของลูกค้าที่ได้ไปมีความทนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความทนของยางนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำแผ่นยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แผ่นยางที่เราทำเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ นี่ คมชัดเลยนะคะ พอเราได้แผ่นยางเสร็จเราก็จะเอามาตัดขอบออก ให้ขอบยางเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็แกะกล่องออกมา แกะกล่องออกมาในกล่องก็จะมีเป็นแผ่นเทปกาวสองหน้าแบบนี้นะคะ เราก็ใช้เทปกาวสองหน้าติดลงไปที่ด้ามหมึกในตัวนะคะ พอเราติดเสร็จเรียบร้อย งานก็จะเป็นแบบนี้ ในกล่องนะคะก็ยังมีถาดหมึกมาอีก1ถาดนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นกระดาษนะคะ เพื่อปั๊มแล้วก็ใส่ในช่องนี้ เราจะได้รู้ว่าด้ามตายางที่เราใช้นะคะ เป็นแบบไหน เวลาเราใช้เราก็จะหยิบใช้สะดวก จอยนะคะจะมาสอนวิธีการใส่ถาดหมึกนะคะ จะวางก่อน อันนี้ถาดหมึกนะคะ เราก็กดอย่างนี้เปิดออกมา จากนั้นเราก็กดด้ามนี้ลงนะคะ เพราะว่ายางตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะในช่อง คือมันจะมียางโผล่ออกมา เราต้องกดให้ยางมันพ้นก่อน พอยางมันพ้นจากช่องแล้วนะคะ เห็นเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ใส่ถาดหมึกลงไป กดให้ดังเสียงแบบนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาที่เราไม่ได้ใช้ ถาดหมึกปั๊มนะคะ เราก็ควรจะล็อกด้านข้างเอาไว้นะคะ เพื่อให้หน้าไม่สัมผัสด้านใน เพราะถ้าด้านในโดนสัมผัสมากๆนะคะ มันก็จะบุ๋มลงไป พอบุ๋มลงไปนะคะ แล้วเรามาใช้อีกทีหนึ่ง เวลาเราปั๊มลงไป เมื่อยางมันข้างในมันลึกลงไปแล้ว มันก็จะไม่ค่อยสัมผัสกับหน้า ทำให้ สีหมึกออกมาไม่คมชัดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการใส่ถาดหมึก พอเราติดงานเรียบร้อยแล้วงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จอยใส่ ถาดหมึกลงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ยางเรียบร้อย แล้วก็ทดลองปั๊มแล้วด้วย งานที่ปั๊มออกมานะคะ ที่จอยทดลองก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่นะคะ สวยคมชัดเลย ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ ทำตายางนะคะ แบบนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดเมจิก95 นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของจอยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ